โอ้โห เมื่อกี้พี่เข้มนะคะ อุ้ยแล้วบันไดสูงจังเลยขึ้นไม่ไหวเลยค่ะพี่เข้ม หมั่นไส้ได้นะ แต่ว่าอย่าหมั่นไส้แรงเอ้ย นี่เมื่อกี้พี่เข้มเขาร้องเพลงบอกว่าเธอเป็นแฟนฉันแล้วแสดงว่าข้างล่างทั้งหมดเนี้ยเป็นแฟนพี่เข้มใช่ไหม
ครับ อืม
ใช่ปะ
ไม่หลายใจขนาดนั้น
เอ้ย
เป็นแฟนครับแฟนครับ
อะไรนะคะ
อืม <laughs> เดี๋ยวไปฟ้องแม่นะ
อ๋อไปฟ้องแม่ด้วยอ่ะเอางี้พี่เข้มขาอยู่ขยับขึ้นมานิดนึงจะได้
โอเคครับ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นใจเย็นไม่ใช่ลงไป <laughs> แค่นี้พอค่ะเดี๋ยวเราให้ทักทายก่อนนะคะ
โอเค ฮะ
เราทราบมาว่าพี่เข้มนะคะ เป็นคนอีสานใช่ไหมจ๊ะ
ครับผม
เราให้ทักทายทุกคนเป็นภาษาอีสานแต่แบบเป็นเวอร์ชั่นแบบทักทายแบบอีสานหวานหวานนะอยากฟังไหมจ๊ะ
ฮะ อืม
ถ้าอยากฟังพี่เข้มในแบบนิ่มๆเวอร์ชั่นหวานๆนะคะขอเสียงเลยค่ะ เอาหวานสุดๆไปเลยค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวให้เวลาคิดก่อน 3 วินาที
หวานหวาน ครับกะสวัสดีครับ พ่อแม่ พี่น้องชาวอุดรสุขุทุกคนครับแล้วก็
ครับ
เอ่อ <laughs> เอาคำยังดีครับผมเพราะว่าปกติอยู่นี่ก็มีแต่คนงามคนรออยู่แล้วนะก็เลยบ่รู้ว่าสิเอาคำยังมาบอกเพิ่นดี ครับก็เป็นตาฮักสุคนเลยครับผม
เป็นตาฮักทุกคนเลย
อืม
คนนั้นชอบใจสุดเลยนะคะ ตบมือแปะๆนี่ชอบใจ เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเล่น
70% นะครับข้างบนครับ
70% นะ
ฮะข้างล่างได้ยินแล้วฮะข้างบน 70% เลยนะครับผม
มาไหมฮะ ลงมาค่ะ อ่ะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเล่นเกมแจกของรางวัลกันดีกว่านะคะก่อนที่จะเล่นเกมนะคะ
ครับผม
ขอดูของรางวัลจากแบรนด์เดวินก่อนนะคะโอ้โห
อืม
ทุกคนค่ะ ของรางวัลนี้นะคะ
ครับ
ของรางวัลนี้นะคะ ไม่ธรรมดาค่ะ
ครับ
พี่เข้มถือได้ไหมเอ่ยนี่ เดี๋ยวเราจะ present
เรา จะแจกป้ายนะครับผม
ไม่ค่ะ แจกกระเป๋าเป้เลยค่ะ
ฮะอ๋อโอ้โห
นี่นะคะ
นี่ใครที่มีลูกมีหลานเนี่ยได้ไปนี่ยิ้มเลยยิ้มเลยช่วงนี้ช่วงเปิดเทอมด้วย
ใช่ค่ะ กระเป๋าใบนี้นะคะ เป็นแบบ business casual นะคะ backpack นะคะก็คือสไตล์เป็นแบบหนุ่มธุรกิจก็ได้
ครับ
หรือใครเป็นแบบสไตล์
อืม
IT ก็สามารถใส่แบบแล็ปท็อปโน้ตบุ๊กได้
อืม
ผ้าก็เป็นผ้าพิเศษเนาะกันละอองน้ำนะคะ
ครับ
ตัวนี้เนี่ยสามารถใส่
ฮะ
USB ได้ด้วย นี่ไงตอบโจทย์แบบว่า
อืม
High Technology นะคะ ใส่ USB ได้ด้วย
ครับผม
ข้างหลังก็จะเป็นแบบมีที่แผ่นรองหลัง เวลาสะพายเราก็จะไม่ปวดหลัง
อ๋อ
ตัวนี้นะคะใบนี้นะคะ
ครับ
ราคาที่ 3,080 บาท
แต่เราไม่ขาย
ใช่ค่ะ วันนี้นะคะ
เอ้ารู้ได้ไงเนี่ย
วันนี้ไม่ขายเราจะมาแจกฟรีค่ะนะคะสำหรับใครนะคะที่นะคะสามารถนะคะ
ไม่ขาย ครับ
รู้ secret ของพี่เข้ม
ครับ เอาง่ายๆคือรู้ขนาดของผมอะ
ใช่ขนาดอะไรดีอะคะ
อืม
ไม่ใช่ขนาดเท้าค่ะอยู่สูงกว่าเท้าค่ะ
นี่
<laughs> อยู่สูงกว่าเท้าคุณคิดว่าขนาดอะไรคะ อะไรนะ
เอาอย่างที่คิดสิ
เอ
อ๋อ
อ่ะ
เอลเอลเอลครับ
เอวนะคะเอวนะคะทีนี้เราจะให้มีผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด5ท่านนะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งเดี๋ยวจะขึ้นมานะคะเพื่อทายไซส์ก็คือขนาดเอวนะคะของพี่เข้มเนาะทีนี้นะคะขอเลือกจากวันนี้มีใครมีบิลใบเสร็จของแบรนด์เดวี่ไหมจ๊ะ
ครับผม ครับ
ยกมือค่ะ1 2 3
ครับอย่าแย่งกันยกมือสิครับผมนับไม่ทันเลยนะเนี่ย
อันดับแรกขอบิลใบเสร็จจากแบรนด์เดวี่ก่อน
มีไหมฮะ
1 2 3อ่ะใครที่มีบัตรเดวัน คาร์ด มีไหม